มีมีรถมา มีรถมา มีรถมา
อยู่ไหนฝั่งไหน
ซ้ายซ้ายซ้ายทางเรามา
รถแดง
อีกคันนึงอีกคันนึง โอ้มันเห็นรถพี่ดิ เฮ้ยฝั่งนี้เต็มตีเลยเต็มตีเลย น็อกหนึ่ง น็อกสอง
เฮ้ย
น็อกสาม
เฮ้ย หลังก็ทิ่ม
ไม่ที่ไม่ที่ผ่าน
ไอ้เหี้ย
มันมาไอ้ดับมันมาไอ้ดับ นี่นี่ตรงนี้ smoke smoke
น็อกหนึ่ง
สวย น็อตเราเคมาได้นะแต่เราออกยาก
ไปปะล่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ทำไม่ทำมา
น็อกตาย
เฮ้ย
ตรงไหน
ตายแล้วฝั่งนั้นฝั่งนี้หมดแล้วเหลือฝั่งนี้ข้างหน้า
ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ฝั่งซ้ายเหลือฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งขวาตายหมดแล้วเหลือฝั่งซ้ายเนี่ย mark เหลือง mark เหลืองเนี่ยเหลือ mark เหลืองเนี่ย
ขวาตายมาแล้ว
เอากูรุด อะไร สิ้นสุดการเล่นใช้โปรแกรมเนื่องจากการใช้โปรแกรม hack ฮะ
วีพอ
ตัวไหนมา
แม่นยำสิบสามบวกเจ็ด โบนัส damage เจ็ดบวกเจ็ด
อ๋อ ตัวไม่มีชื่อเลย
แม่
ตัวโต
อย่างแรงเหี้ย
ที่ผมถามใช้การ์ดจออะไร
แร่ที่เป็นแท่งเหลี่ยมๆ
โอ้
เล่นหมดเลยนะครับ
โอ้
เออเหี้ย
จะตายแล้ว
มีมีในไอ้ตรงบ้านใหญ่ตัวนึง กูนี่นะกูกูเฟิร์ส โง่ยิงมึงไม่โดน เย็นเค อ๋อบ้านนี้บ้านนี้
น็อก
วลีไทย บ้านนี้เลยหน้ากูเลย
ครับ
ไหวเพื่อน ไหว มีตัวมา เข้าไปปั๊มยา
ตายหมด
ไหวตัว มึงเล่นเขามึงก็เข้ามาเนี่ย
มันหลุมตรง เดี๋ยวกูถามเนี่ยมันหลุมตรงไหนของมึงเนี่ย
เนี่ย
เล่นตัวนี้เล่นได้จอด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 เดียดจอด
ไม่หินหินหินหน้าหินหน้าพี่หินหน้า
ตัวนี้มันเล่นได้ปอดเบรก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 โอเค หลบหลังหินเลยกูนี่แหละ จุดดีเลย
เฮ้ยผมมีดีเฮ้ยพ่อมาพี่
มีมีรถมามีรถมา
โอ้ยสัตว์ครบที่
เอาไอ้เหี้ยมันมันมันร้อย
ครบที่เย็ดแม่
เฮ้ย
สามร้อยคิวกว่าเราอ่ะพี่
เฮ้ยมันเอาด้วยมันเอาด้วย
เฮ้ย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 
มันล็อกมัน
ไม่ดิเอาไปดิ
ตกมันตกมันตกเสร็จกู
เอาไปดิพิวพิวพิว
เฮ้ยมันตกเหรอมันตกเหรอ
เอามันแหม่ข้างล่างข้างล่างพิว โอ้โห
โดนนัดหนึ่งพี่โดนนัดหนึ่ง
ระเบิด
โอ้โหไอเดดมันยืนนิ่งๆให้มึงยิงเลย
เอ้ยระเบิด ไอสัตว์เอ้ยกูโยนระเบิดใส่ตัวเอง
ว่าสเปรย์เหอะ
เอ้า
โอ้โห
กูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยเราไม่บอกคำสักคำเลยไอ้เหี้ย โอ้พี่